นนท์ ธนนท์จำเริญ ศิลปินหนุ่มอารมณ์ดีวัย 25 ปี ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถคับแก้ว เขาคนนี้ไม่ใช่เพียงแค่นักร้อง แต่เขายังเป็นนัก entertain ที่ทำให้เวทีการแสดงของเขาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขที่เกิดจากเสียงเพลง และตัวตนความเป็นนนท์ ธนนท์ สำหรับนนท์เด็กหนุ่มจากจังหวัดภูเก็ต เขาเริ่มหลงใหลการร้องเพลงมาตั้งแต่ 4 ขวบ และเริ่มยึดอาชีพนักร้องในการหาเงินค่าขนมตั้งแต่อายุ 7 ขวบ โดยการรับจ้างร้องเพลงตามงานต่างๆ ร่วมกับแก้มวิชญานีเปียกกลิ่น ซึ่งอยู่ในวงดนตรีเดียวกัน และเขายังถือเป็นนักร้องสายประกวดที่แพ้แล้วแพ้อีก แต่เขาก็ไม่เคยหยุดที่จะมอบความสุขผ่านเสียงเพลงครับ จนกระทั่งนนท์ได้พาตนเองเข้ามาประกวดในรายการ The Voice Thailand โดยบังเอิญ จากเด็กหนุ่มอายุ 16 ที่ตั้งใจพาเพื่อนในวงไปตามหาความฝันด้วยกัน ความเข้าใจผิดทำให้เขาต้องฉายเดี่ยวขึ้นไปประกวด และจากจุดเริ่มต้นนั้นทำให้เขาสามารถคว้าแชมป์ The Voice Thailand คนแรกของประเทศไทยไปได้ จากการได้รับเลือกจากโค้ชก้อง สหรัฐ สังขปรีชา และใช้ความสามารถของเขาที่ร้องได้ทั้งเพลงไทยสากล ลูกทุ่ง ลูกกรุง จนได้รับชัยชนะครั้งแรกในรอบหลายปี จากนั้นนนท์ก็เดินเข้าสู่การเป็นศิลปินเต็มตัว โดยสังกัดค่าย I Am ส่งงานเพลงแรกในชีวิตของเขาคือ เพลงยังไม่เคย และหลังจากนั้นเขาก็ส่งผลงานเพลงที่กลายเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตออกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นฝืนตัวเองไม่เป็น ขณะที่มียอดวิวรับชมถึง 82 ล้านครั้ง เพลงมีผลต่อหัวใจ 53 ล้านวิว เพลงเจ็บที่ยังรู้สึก 79 ล้านวิว เพลงสมองสั่งการช้า หมื่นคำลา เพลงใหม่ล่าสุดแน่ใจไหม ที่เขาร่วมงานกับโปรเจกต์จุก Original 100x100 นอกจากเพลงฮิตของตัวเอง นนท์ยังถือเป็นศิลปินผู้ครองตลาดเพลงประกอบละคร ภาพยนตร์ โฆษณา ด้วยความสามารถในการร้องเพลงของเขาที่สามารถร้องเพลงได้หลากหลายสไตล์ เป็นน้ำเสียงที่ไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อปแดนซ์ เพลงช้า เพลงสนุกแค่ไหน พลังเสียงของเขาก็สามารถทำให้เพลงกลมกล่อม มีเสน่ห์เฉพาะตัว โดนใจคนฟังได้ในทันที ครั้งแรกที่นนท์ปรากฏตัวในรายการ The Voice เขาเป็นแค่เด็กหนุ่มที่ดูแขนขายาวเก้งก้าง แต่เขาก็ใช้ความได้เปรียบในกายภาพนี้ พาตนเองไปปรากฏตัวบนเวทีแคทวอล์กซึ่งเรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยจากลุคในแบบของเขา ซึ่งทำให้ใครหลายคน เริ่มหันมาสนใจเขามากขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้นนท์ ธนนท์เป็นที่รู้จักมากขึ้น นอกจากแฟนเพลงขาประจำของเขา ก็คือการที่เขาได้ร่วมรายการ The Masked Singer Season 4 เขาคว้าแชมป์มาได้จากการเป็นหน้ากากเป็ดน้อย ที่สะกดคนดูด้วยเสียงร้องเพลงที่เต็มไปด้วยพลังในทุกๆโชว์ ซึ่งเสน่ห์ตัวตนของเขาที่ถูกค้นพบภายใต้หน้ากากเป็ดน้อย อย่างเช่น เขาเป็นคนตลกโดยธรรมชาติ ที่เต็มไปด้วยมุกตลกและอารมณ์ขัน ที่ทำให้เขาเป็นที่ชื่นชอบและได้รับการยอมรับมากขึ้น ซึ่งตัวเขาเองก็เคยบอกไว้ว่า ตนเองโชคดี เพราะความสำเร็จในการทำงานเป็นศิลปินในวงการบันเทิงของเขา คือการที่เขาได้ตื่นมาเป็นตัวของตัวเองในทุกๆวัน วันนี้นนท์ ธนนท์กลายเป็นศิลปินที่มีแฟนเพลงมากมาย เพราะนอกจากหน้าที่การมอบความสุขด้วยเสียงเพลง นนท์ยังเป็น entertainer ตัวยง ที่ทุกครั้งที่ปรากฏตัวบนเวทีคอนเสิร์ต ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เขาสามารถควบคุมเสียงหัวเราะ และอารมณ์คนดูได้อยู่หมัด เมื่อบวกกับการที่มีนนท์เฟมที่ตามไป support คอยรับมุกส่งมุก และคอยร้องเพลงร่วมไปกับเขา ก็ยิ่งทำให้การแสดงของนนท์เป็นหนึ่งโชว์ที่ไม่ควรพลาด หากคุณเป็นแฟนคลับของเขา ปัจจุบัน นนทนนท์ได้ย้ายเข้ามาเป็นศิลปินสังกัด Love East โดยเหตุผลในการเติบโตมากขึ้น ในเส้นทางการเป็นศิลปินของเขา ได้เปิดกว้างมากขึ้นสำหรับการทำเพลงใหม่ๆ รวมถึงการทำเพลงที่หลากหลายตามความฝันของเขา ไม่ว่าจะเป็นการนัก cast เกม หรือการทำงานในหลาย ๆ แพลตฟอร์มมากขึ้นของเขา ซึ่งเราเองก็ได้เห็นเขา และล่าสุดนนท์ได้ก้าวขึ้นมาเป็นกรรมการผู้ตัดสินในรายการ The Star Idol ทางช่องวัน 31 เขาถือเป็นศิลปินที่อายุน้อยมากที่สุด เมื่อเทียบกับกรรมการคนอื่น ๆ ที่เป็นรุ่นพี่ของเขา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประสบการณ์ด้านดนตรี และการทำงานในวงการบันเทิงมาร่วม 10 ปีของเขา ส่งผลให้นนทนนท์ในวัย 25 คือศิลปินความสำเร็จ และศิลปินที่รักของคนมากมายครับ